สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ อยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยมาอย่างยาวนานเป็น สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนเรานำเสนอเรื่องราวที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถทำการเกษตรได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วันนี้ในช่วงนี้ค่ะ ทีมงานของเรามีเรื่องดีๆมาฝากกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินทุเรียนต้นคู่ไหมคะ ไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์แต่เป็นรูปแบบการปลูกนั่นเองค่ะ พี่ธีรพัฒน์อุ่นใจเจ้าของสวนทุเรียนธีรพัฒน์ได้ใช้แนวคิดการปลูกทุเรียนต้นคู่ โดยปลูกแบบยกโคกสูงจากพื้นดิน ทุเรียนสองต้นห่างกัน หนึ่ง เมตรต่อ หนึ่ง หลุมปลูก แม้จะเป็นการปลูกแบบต้นคู่ แต่ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพไม่แพ้การปลูกแบบต้นเดี่ยว รวมไปถึงผลผลิตยังเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ พี่ธีรพัฒน์จะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
ก็คือพ่อตาผมเนี่ยครับเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชอ่อนแอ ปลูกแล้วมันตายง่าย เนื่องจากว่ารากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้ครับโรคแมลงเข้าเขาบอกว่าถ้าปลูก ตายเป็นต้นปลูกสองต้นเลยเผื่อมันตายต้นมาเหลือต้นนะครับ อันนี้คือจุดประกายครั้งแรกเลยครับที่ ได้มีแนวคิดแบบนี้นะยกตัวอย่างต้นนี้นะครับ ต้นคู่นะครับหนึ่งโคก ถ้าเราปลูกต้นเดียวไม่ได้ต้นเดียว ถ้าเราปลูกหนึ่งโคกสองต้นไม่ได้สองต้น ถ้ามองพุ่มก็คือหนึ่งต้น เวลาให้ปุ๋ยให้น้ำก็ให้เฉพาะบนโคกพ่นยาก็หนึ่งทรงพุ่มเหมือนกัน ต้นเดียวก็หนึ่งทรงพุ่มนะ ต้นทุนผันแปรไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ดูแลปกติเหมือน เหมือนต้นต้นเดียวทุกอย่างครับ ตัวหนึ่งที่ผมนำมาใช้ในแปลงนี้นะครับ แล้วก็แปลงทั้งหมดเนี่ย ก็คือทุกๆสามเดือนนะครับ ผมจะราดด้วยไตรโคโรมา ของพัฒนาที่ดินนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของปุ๋ยหมักคุณภาพสูง ซึ่งมีส่วนผสมของพอดสามนะครับไตรโคโรมาอยู่แล้ว นั่นก็คือหนึ่งสิ่งที่เราได้คือปุ๋ยปรับปรุงบำรุงดินสอง เราได้เชื้อไตรโคโรมาจากกองปุ๋ยนั้นด้วย เพื่อที่ป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับ เอ่อนี่นี่เป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงนะที่ผลิตจากพอดนะครับ แล้วก็ผสมผสมด้วยพอดสามด้วยนะ อันนี้พอดหนึ่งพอดสามนะพอนะ
ครับครับ
ผสมกันนะครับ อันนี้จะเป็นแกบนะครับ เป็นแกบเป็นลำแกบดำอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้เลยครับ
อันนี้คือโรยแนวรอบทรงพุ่มนะครับผม
โรยโรยรอบทรงพุ่มครับ
ครับผมประมาณหนึ่งร้อย
แต่อันนี้เราจะเราจะใส่สามเดือนครั้งได้สี่เดือนครั้งได้นะครับ
อ๋อครับผม
เพื่อช่วยปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป หว่านโดโลไมต์นะครับ
ครับ
เพื่อ
เพื่อปรับปรุงสภาพดินกรดนะครับผมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ก็เวลาเราเราหว่านนะครับหว่านให้กระจายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่ลดเรื่องของ รากเน่าโคนเน่าได้
อืมก็แสดง
ครับอันนี้สิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะครับ
อืมแสดงว่าในกิจกรรมเดียวเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายด้านเลย
ใช่ครับนอกจากจะปรับ
ครับอืม
สภาพดินแล้วนะครับ
ครับครับ
ก็มายังช่วยเรื่องบางมันเป็นธาตุอาหารในตัวด้วยนะครับนะ
ครับ อืม
ป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้ด้วยป้องกันอันนี้ครับคือประโยชน์เห็นไหม
ครับ ครับเริ่มต้นจากที่ คุณธีรพัฒน์เนี่ยเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านแล้วก็ได้มีการปรึกษากับทางสถานีพัฒนาที่ดินจันทบุรีสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสองว่าเอ๊ะ ในดินที่ว่าตอนนี้ของท่านเนี่ยเป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็มีลักษณะมีหินปนอยู่เนี่ยจะทำยังไงดีว่าที่จะปลูกต้นทุเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผลผลิตมีปริมาณสูงคุณภาพดีขึ้นก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้น สถานีพัฒนาที่ดินเลยร่วมกับคุณธีรพัฒน์เนี่ยในการเริ่มต้นในการเข้ามาสำรวจ คุณภาพดินก่อนก็ผลปรากฏว่าดินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดินจะมีสภาวะเป็นกรดถึงกรดจัดทางเราก็มีการส่งเสริมโดยการใช้ โดโลไมต์ เอ่อเพื่อว่าที่จะปรับปรุงจากสภาพความเป็นกรดให้เป็นสภาพความเป็นกลางหลังจากนั้นเนี่ย ตัว ปูนโดโลไมต์เราเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมในการเพิ่มธาตุอาหารรองก็คือแมกนีเซียมส่วนกิจกรรมต่อมาก็คือเรื่องของ เอ่อการปรับปรุงดินเรื่องของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุโดยการที่ใช้ปุ๋ยตั้งแต่ใช้ปุ๋ย หมักจนถึงปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเพื่อจะทำให้ทาง เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ปุ๋ย ให้กับต้นไม้เอ่อต้นทุเรียนเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ปัจจุบันกรมพัฒนาที่ดินได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือสารเร่งซุปเปอร์พอดอสิบสี่ เพื่อควบคุมยับยั้งป้องกันโรครากเน่าและเชื้อราต่างๆ เห็นไหมคะว่าผลผลิตที่ดีต้องมาจากดินที่ดีนะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินจันทบุรีหรือกรมพัฒนาที่ดินได้เลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบในการทำการเกษตรอยากเริ่มต้นทำการเกษตรแนะนำนะคะติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้านาฬิกาทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมา วันนี้ก็จะเป็นการลงลึกถึงรายละเอียดในแต่ละโครงการที่เอามาขับเคลื่อน นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของงบในการบริหารจัดการของกองทุนนะครับ เพื่อให้กองทุนสามารถทำงานได้เป็นงบบริหารจัดการของกองทุน รวมทั้งโครงการสำคัญที่เราเราเราดำเนินการยกตัวอย่างนะครับ เรื่องโครงการเกษตรอินทรีย์นะครับ เรื่องของวนเกษตร ซึ่งเรื่องของเป็นเรื่องของการที่จะทำให้พื้นที่เนี่ยมีความ อุดมสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้น เรื่องของการตอบสนองเรื่องของการพัฒนา ภาคเกษตรในเขตสปก.ไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับ เรื่องของโครงการที่เป็นโครงการเรื่องของการยกระดับ ความสามารถของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการใช้โครงการในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนนะครับในการสร้างความแข็งแรงให้ให้กับให้กับ พื้นที่ปฏิรูปที่ดินนะครับการตรวจสอบการถือครองนะครับเรื่องของการนำไปใช้เรื่องของการจัดที่ดินชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในอนาคตที่ เราจะวางเรื่องของโซนนิ่งของการ วางแผนในการจัดระบบของชุมชนในพื้นที่ของสปก.ซึ่งมีมากกว่าหมื่นชุมชนเนี่ยให้เป็นชุมชนที่อยู่ในวง วงที่เหมาะสมนะครับไม่เป็นกระทบกระเทือนกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งไม่เป็นกระทบกระเทือนพื้นที่เกษตร ที่จะต้องมีผู้มาขอใช้นะครับมากขึ้นในอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญหลักๆที่วันนี้เราได้พิจารณา